สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุคนจ้า คลิปนี้ทิพย์จะมา ตำข้าวปุ้นจ้ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าสิตำข้าวปุ้นตัวที่ทิพย์ขายด้วยจ้ะพี่น้องนี่ ตัวนี้นะคะ อันนี้จะมาบอกสูตรที่ทิพย์ทำกินเนาะ อันนี้คือทิพย์ข้างน้ำไว้แล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายังหันตันติดไฟเนาะ คือสูตรของทิพย์ทิพย์จะบ่แช่น้ำนะจ้ะ นี่นะคะ ทิพย์จะแบ่งออกมา กินแค่ไหนก็เอาออกมาแค่นั้นนะจ๊ะพี่พี่น้องจ้ะ แล้วก็ ติดไฟจ้ะพี่น้อง ติดไปเลยจ้ะ ติดไฟแรงๆไปเลย นะคะ สูตรของทิพย์ที่จะบ่แช่น้ำนะจ๊ะ เพราะว่าระหว่างที่เฮาตั้งไฟนี่ เฮาก็เอาลงไปโลดจ้ะ มันก็ซ้ำแช่ไปในไปในโตแม่จ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็รอให้มันเดือดนะจ๊ะ แล้วก็เฮาจังมาซิมเบิ่งจ้ะพี่น้องว่าพี่น้องมักเส้นขนาดใด ก็จังเอาขึ้นไปล้างจ้า คือแนะนำนะคะ แนะนำให้น้ำท่วม ท่วมแบบหลายๆเลยจ้ะพี่น้อง อย่าใส่ อย่าใส่น้ำน้อยเด้อจ้ะ คันถ้าใส่น้ำน้อยนี่มันสิติดกระทะเด้อจ้ะ นี่ นี่น้ำเริ่มอุ่นแล้วจ้ะนี่ บ่อยากใส่มือ นะคะ นี่จ้ะ ต้มมาสักพักหนึ่งเดือดแล้วจ้ะพี่น้องเห็นบ่ น้ำมันก็สิลดลงจ้ะ แต่คอยระวังนะคะ คอยระวังเวลาเราอั่นเปิดแก๊สอันหนักๆนะจ้ะพี่น้อง เปิดแก๊สแห้งๆแน่น้ำมันสิฟูมันสิเหี่ยเด้อจ้ะ นี่เห็นมันเริ่มมันเริ่มเหนียวแล้วจ้ะนี่ นี่ก็ซิมไปเรื่อยๆจ้ะ แล้วแต่เลยจ้ะมักแบบใดความเหนียวความนุ่มอิหยังจั่งใดจ้ะ นี่จ้ะ นี่คือต้มเสร็จแล้วเด้อนี่ ทิพย์สิเอาส่ำนี้พอจ้ะ ทิพย์มากินเหนียวนุ่ม เพราะว่าอันนี้ก็ต้มมาได้สิบห้านาทีแล้วเนาะ กะไปเลยที่ว่ายี่สิบนาทีนี่พอดีจ้ะพี่น้องจ้ะ อ่ะ มาจ้ะ ล้างเลยจ้ะพี่น้องมาที่นี่ นี่นะ เต็มหม้อเลยจ้ะ เห็นไหมเหนียวเหนียวเลย โอเค รอสะเด็ดน้ำแล้วไปตำกันจ้า จ้ะ เครื่องเคียงที่กระเตรียมไว้แล้วจ้ะพี่น้อง พริกห้าสิบเม็ดนะคะ แล้วก็ใส่ประกอบสองหน่วยจ้ะพี่น้องจ้า นี่มะนาวเราใส่แค่นี้จ้ะ ตำมักพริกก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ
โอ้ เย็นใส่ตาเดะนี่
ลบเอาเด้อ อยากกินจวดจัดพี่น้องมื้อนี่เอาแบบเข้มข้นเลยมะกอกสองหน่วยไปโลด แหลกๆครับพี่น้อง ใส่เครื่องเคียง ใส่ลงไปเลย ผงชูรสจ้ะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
แม่น เหยาะน้ำตาลนิดหน่อย ส่วนนี้เลย ขาดไม่ได้นะคะ น้ำปลาร้าอีนางทิพย์ แกะขวดไว้จ้ะพี่น้อง อันที่พกมานำจ้ะ เขย่าด้วยนะคะ แนะนำเปิดแล้วหรือว่า มีตู้เย็นยังไงก็ใส่ตู้เย็นนะจ๊ะพี่น้อง ตำหลายก็ใส่ได้หลาย นี่ขนมจีนที่เราต้มแล้ว ต้มตอนหิวเนาะ ใส่หมดซองเลยบ่ ไม่ได้บีบอันนี้ ยันว่ามันอันเปรี้ยวบักกอกแล้วบ่บีบ อืมสีสัน ไปกินข้าวกันจ้าพี่น้องจ้า นี่ เสร็จเรียบร้อยจ้า พี่น้องนี่ผักมาเป็นสวนคือเก่าจ้า มาจ้ามากินนำกันจ้าแบบแซ่บเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนจ้า มาพอกันทิพย์อีกแล้วกับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ มาจ้าพี่น้องมากินนำกันมาที่นี่ แบบแซ่บเลย จวดจาดเลยจ้ะ
คือว่าไปเฮ็ดงานว่าติ
มาแล้ว
ไปลงพื้นที่แล้วก็ไปเอารายละเอียดแล้วก็มาเฮ็ดอยู่บ้านครับบัดนี้
จ้ะ มาพี่น้องจ้าบ่ได้กินอีกโดนแล้วนี่ผักอันนี้อยู่บ้านนอกบ่มีเว้ย อืมขออย่าใส่มือเด้อจ้ะทิพย์
อันนี้สิชิมนำซื่อซื่อดอกครับ ใช้สมองหลายโพดว่าหั้น
อืม อืม
เบิ่งแต่กลิ่นแล้ว เอ๊ย เบิ่งแต่สีแล้วคือ
อืม
อืม
เรื่องไหน
แบบจั๊วด
ชอบ
ผู้ข้าปากบางพี่น้อง
อืม
นอนน้อยมาหลายมื้อ อืม ปากแตกพร้อม แซ่บ แซ่บคือเก่า
อืม อืม
อืม
ระวังหน่วยตาด้วยพี่น้อง
หลบเอาเด้อครับ
อืม
หยอดจักหน่อยก่อน มันบ่พอ อื้อหือ เหงื่อไหลไคลย้อยเลยบัดนี้
แซ่บ
อืม
อิหยังเดี๋ยวนี้
น้ำหูไหล มันเผ็ด เอาเป่าพร้อม
<laughs> หาสิบเม็ดลองเบิ่ง อืม
สู้ คนละข้างเลย
อืม
อืม
เศร้าหิวนอนเลยพี่น้องจ๋า
มามาครับ
อืม
ญาดผักกันอีกแล้ว
อืมผักลวก สั่งมาได้นะคะปลาร้ากับขนมจีนจ้ะพี่น้อง ปลาร้าขวดละหกสิบบาทขนมจีนสามห่อร้อยเด้อจ้ะ วิธีการต้มที่ก็บอกแล้วล่ะ หลายคลิปแล้วจ้ะ
ต้มข้าวปุ้นนี่บ่
อือหือ อืม
โอ้ย
น้ำปลาแดกอะแนะนำให้เข้าตู้เย็นเด้อจ้ะพี่น้อง มันจั่งสิได้รสชาติบ่เปลี่ยนจ้ะ
อืม เคยออกตู้เย็นแล้วมันเปลี่ยนบ่
อืม
เคยบ่แช่นะ
ย้านซื่อเผื่อไว้
อืม มีการถนอม
นำทุกยี่ห้อแหละ เพราะว่า
โอ้
<laughs> ดีดตา <laughs> เคยไปตำกินอยู่บ้านผู้ใดหนิบ้านย่าบ่
อืม
ตำอยู่บ้านย่าบ่เอาเข้าตู้เย็นมาจ้ะอยู่ในครัว มันรสชาติเปลี่ยนหมดเลยของหยังก็ช่าง มันบ่นัว
มีแต่ตอนบักพริก ตายตายตาย
<laughs> กินผักนำติล่ะ
อืม
เป็นลิงเป็นคางแล้วบัดนี้
บ่เป็นเนาะ น้ำมาให้แหน่ อืม มามาครับพี่น้อง
มาเบิ่งคนเผ็ดจ้ะ
อืม
<sighs> สู้บ่ได้
ข้างหัวพร้อม
แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง
แซ่บครับ แต่ว่า เผ็ด
อยู่บ้านกินเผ็ดกว่านี้แม่นบ่
บ้านกินเผ็ดกว่านี้ อืม
อืม อ่ะ
อืม อืม
อืม อืม
เผ็ด
<laughs>
แสบไปถึงทรวงในพี่น้อง
อืม สู้บ่ไหว
บ่เท่าใดเดะ ข้างในมันอยู่นำมื้อนี้พี่น้อง ยังมีดบาดนี่ล่ะ อืม กินเพื่อพี่น้องเลยเด้อนี่
อืม พี่น้องก็จะดีใจเนาะ นะจ๊ะ
อ้าย
อืม แซ่บอีหลี เจ้าเบิ่งข้างลุ่มนี่ลูกเด้อจ้ะพี่น้อง
อืม
มันสะกิดขอแต่ผักก็เลยส่องเบิ่งว่ามันหมดแล้วบ่เลยบ่ขอ อืม นัวหวานมะกอกจ้ะ
โอ้ยเผ็ดบักพริก
<laughs>
เผ็ดอีหลีเด้พี่น้อง
มาให้กำลังใจจ้ะ
สิได้ให้ล่ะเบิ่งทรง
ไม่ถึงให้กำลังใจ
อืม
<laughs> บ่รับมุกเลยนะ <laughs> เฮ็ดจนสมองมาแล่น
เราบ่ไหวจังหวะนี้วิ่งพร้อมตอนนี้ เคยเป็นบ่พี่น้องเผ็ดจนวิ่ง ความดัน ว้าว
อืมแซ่บ ที่เพิ่นแซ่บพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เหตุการณ์บ่ปกติ
ตายตายตาย ปู่ย่าด่าแล้วล่ะบัดนี้เอาลูกเพิ่นมาทรมาน เบิ่งบ่น้อสองเฒ่ากัน <laughs>
เหตุการณ์ปกติมันก็สิบ่เท่าใดอะครับ ร่างกายบ่พร้อมปานใด
อืม
คิดออกอยู่เนาะครับพี่น้อง นอนน้อยน้อยปากบางบาง
อืม
มันสิเผ็ดกว่าปกติ สองถึงสามเท่า
บากบางมันสิเฮ็ดให้เผ็ดคือว่าล่ะกินบ่แซ่บ อืม
ฮะ ลาพี่น้องบ่
ไม่ตนอ่ะพี่น้องซะ
ลาพี่น้องไปซะก่อนเด้อพี่น้อง ขอตัวไปกินน้ำซะก่อน
อืม
ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตาม ช่องแซบนัวครัวอีนางทิพย์อย่าลืม สั่งของแซ่บของนัวมาได้คือเก่า ปลาร้า
เผ็ดเผ็ดดิ
ขนมจีบ
ปลาแดก
เผ็ดเผ็ดครับผม ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อน
<laughs> จ้า
พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ